สวัสดีนะครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมจะมาพาทำ tag เวลาใน YouTube นะครับ เช่น คลิปคุณความยาวสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณอยากจะเน้นนะครับ เช่นสมมติว่านาทีที่ ห้า พูดเกริ่นก่อนนะครับ นาทีที่ ห้าถึงสิบ ประมาณนี้สอนใช้โปรแกรม สิบถึงสิบห้า สอนวิธีการเซฟ นะครับ สิบหกถึงสิบแปด อะไรแบบนี้ครับ สอนวิธีการ render อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ เป็น tag เวลานะครับทำให้คนดูเนี่ยสามารถเลือกดูได้เลยว่า คลิปของคุณเนี่ยอธิบายเรื่องเกี่ยวกับที่เขาสนใจเขาสามารถคลิกดูได้เลย วิธีทำง่ายๆครับคุณผู้ชม ผมจะเอาคลิปนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้คือมันไม่มี tag เวลาเห็นไหมฮะ จุดสีแดงๆไม่มี tag เวลานะครับผม วิธีการทำทำอย่างไรกดแก้ไขวิดีโอฮะ อ่ะมาถึงจุดนี้นะครับคุณผู้ชม ตรงคำอธิบายนะครับ ตรงคำอธิบาย คุณก็ใส่ tag เวลาได้เลย ตรงนี้เลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็จุดไข่ปลาจุดไข่ปลาคือตรงไหน คือตรงซอโซ่กับวอแหวนครับ อ่าแถวแถวปุ่ม enter นะครับ ซอโซ่กับวอแหวนกด shift มันก็จะเป็นจุดไข่ปลาแบบนี้นะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่าผมใช้คำว่า intro อ่าลองดูนะครับ ทีนี้ เราจะใส่ tag เวลาอีกครั้งหนึ่งผมอ่าสมมติว่านาทีที่ นาทีที่ห้าเอ้ยนาทีที่สาม ศูนย์ สามนะครับไข่ปลาศูนย์ ศูนย์ อธิบายต่างๆอ่าผมลองดูนะ กดบันทึกนะครับ ปึ๊บ อ่ะทีนี้เรากดเล่น play ดู นี่เห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหมขึ้นแล้ว นะครับ tag เวลาขึ้นแล้วนะครับ intro แล้วก็อธิบายต่างๆ เห็นไหม หลังจากนั้นทำยังไงต่อ คุณก็ทำไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับ นะฮะศูนย์ห้าอ่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์ศูนย์ ไม่ต้องกดอ่า spacebar นะครับ ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์อ่ะผม แปดแปดเก้าเก้าเก้าอ่ะห้าสี่ อันนี้ทดสอบเฉยๆนะฮะ enter ลงมาอ่ะ ศูนย์หกนะครับไข่ปลา อ่าสองหนึ่งก็ได้นะครับ อ่าอ่าทดสอบเฉยๆนะฮะ ศูนย์แปดนะครับ เจ็ดเจ็ดนะ สรุป อ่าเสร็จแล้วผมกดบันทึก อ่านะ refresh ก่อนปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับคุณผู้ชม intro อธิบายต่างๆ แปดแปด แปดแปด เลข แปดแปด เลข สี่แปด อะไรแบบนี้นะฮะ เห็นไหม คุณสามารถใส่ tag เวลาได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะฮะ ลองทำกันดูนะฮะ ในกรณีที่ คลิปของคุณยาวจริงๆ แล้วคุณต้องการให้คนดูเนี่ย ดูเนื้อหาที่เขาต้องการดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ